พี่น้องวันนี้มากินข้าวกับข้าวหอมนะคะ กับคุณยายกับข้าวหอมนะคะ เอาข้าวหอมโบกไม้โบกมือ <laughs> นั่นวับวับแวบแวบอยู่กับยายนี่ยายก็พากินข้าวอยู่ด้วยเด้อ มาค่ะมามามากินข้าวด้วยกัน ทอดเนื้อเด้หน้าบ้านเพิ่นสิประชุมอสมคุณหมอเพิ่นมาออกมาประชุมเรื่อง พยาธิพยาธิหนอนในพยาธินะคะ
วุ่นวายมากเลยค่ะก็เลยหิวก็เลยมากิน
อืมเราก็จะมากินข้าวแล้วสักพักเราก็อาจจะเราได้ไปถ่ายทำสองครั้งแล้วเนาะแต่ว่า มันเปิดเสียงไม่ได้เนาะนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้เพลงนะคะ อันนี้ตากับคุณ น้านะคะ อยู่ที่ใต้ต้นไม้เนาะนะคะ ก็ตอนเช้าไม่มีอะไรทำก็นั่งคุยกันเนาะนะคะ ใต้ต้นไม้อากาศเย็นๆนะคะ ใต้ร่มไม้เนาะนะคะคันซ้ายมามันห่อนแดดตัวพี่น้องไปใส่มาใส่ยาลำบากฝากกินเขาวยายหอมสิออกไปขอ เอ่อ ตังไม่ตายไปเสียค่าไฟเนาะนะคะ แล้วก็จะไปขอเปลี่ยนหม้อนะคะ เพื่อเปลี่ยนหม้อเนาะนะคะ ขอหม้อใหม่นะคะ ลงหม้อใหม่ เพิ่ม หน้าบ้านเขาก็จะกำลังเริ่มทำการประชุมกันเนาะนะคะ คุณหมอเขาก็เริ่มจะออกมาแล้วเนาะนะคะ แต่เราก็จะกินข้าวกินปลากันไปก่อนเนาะพี่น้องนะคะ กินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งข้าวเจ้านี่แหละนะคะ กินสองระบบนะคะ ฟันไม่ค่อยดี
แม่ดูข้าวกินแป๊บเดียว
โอ้ข้าวกินแป๊บเดียวแสดงว่าหิวนะคะ กินกับมะม่วงสุกเขียวเสวยเนาะนะคะ มันก็จะเป็นเขียวเสวยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูทอดนะคะ อืมอร่อยมากเลย ทำคลิป สักหน่อยหนึ่งนะคะ
อร่อย
ก่อนจะออกจากบ้านเนาะพี่น้องนะคะ
อร่อยแม่อร่อย
อร่อยประสันยกโปยกโปมากเนาะ อันนี้ค่ะข้าวเหนียว นี่ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าหุงไว้ครึ่งหม้อเมื่อวานเสียดายมากเลยอุ่นไว้เนาะนะคะ เขาไม่เสียนะคะ เพราะว่าเขาอุ่นแล้วนะคะ คือเสียบเสียบแช่ความร้อนไว้ทั้งวันอ่ะ ไม่กินข้าวเหนียวเนื่องจากเราปวดฟันเนาะนะคะ ก็เลยกินข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็กินได้พี่น้องยังหอมกับปั่นนะนะคะ ปั่นคือข้าวเหนียวนี่แหละ ปั่นใส่แล้วก็เอาหมูแดดเดียวมาใส่พี่น้องนี่ แล้วก็มีกากปลาทูพร้อมนี่น้องหอมแล้วมากากปลาทู มาเด้อผู้นั้นผู้น้องผู้ใดสิมากินกากปลาทูนำกัน อืม อืม เอาหล่นมาได้ยังไง มามานะคะมากิน เนื้อทอดนะคะทำคลิปลงสักสามสี่นาทีนิดหน่อยนะคะ อย่างน้อยก็ให้เกิดเวลาเนาะนะคะ
อร่อ
อืม
ย
อร่อยโอ้ดูทำหน้าฟินมากดูข้าวหอมเขาทำหน้าฟินมาก อร่อยเขาหลับตา เขาจะเปิดเรียนอีกสามวันข้างหน้าเนาะวันที่เจ็ดนะคะ เมื่อวานยายก็พาไปซื้อชุด
กินน้ำอันนี้เหรอน้ำอ่ะ
อืม นั่นแหละค่ะน้ำกดมาแล้วน้ำเย็น อืมนั่งกินอยู่เตียงพี่น้องแต่ว่ามาโซฟานั่งอยู่คนมองกินข้าว
แก้วน้ำอย่างใหญ่
อืม ซื้อเอ่อ มาเห็นว่ามานั่งกินข้าวสามพันแต่ว่ามานั่งกินอยู่เตียง อะไรบอกไงว่าโอ้ยายตู้มันห่างเจ้าเก่าออกแน่จะได้หรือตนเงินข่อยซื้อมาหินอ่อนแน่ว่าซั่น เออแล้วเอามาปิดแล้วว่าเปิดเปิดปล่องนั่นให้ลมมันเข้ามันร้อนหลายแล้วบ่เป็นตาอยู่ ให้เสียงทำไม อ่าถ่ายวิดีโออยู่เนาะนะคะ ตาเพิ่นโซกันอยู่พอพอ เราสิฟ้าวออกไปเบิ่งงัวเราอยู่ทุ่งเราย้ำ งัวเราร้อนแดดยายข้าวหอมว่าจั่งซั้นเลี้ยงงัวซะก่อนตอนบ่ายจั่งเข้าไปก่อไฟเดี๋ยวสิไปเอาตังมาให้เนาะนะคะ ช่วงบ่ายจั่งเข้าไปแป๊บนึงนะคะเลยบอกเราเนาะนะคะช่วงบ่ายจั่งค่อยแล่นเข้าไปคราวเดียวเพราะว่า อืม เป็นห่วงงัวนะคะย้านงัวเป็นอันตรายเพราะว่ามันแดดแรงพี่น้องนะคะ เราจะขอเวลาจักสี่ห้านาทีเนาะนะคะ ข้าวเจ้าเราก็บ่เป็นหยังข้าวเหนียวก็บ่เป็นหยังก็ปั้นได้คือเก่าล่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามันก็ปั้นได้เหมือนเดิมนะคะ บางทีน้ำหอมก็ใช้ข้าวเหนียวมะม่วงนี่แหละกินกับข้าวเจ้าก็มีเนาะนะคะ
เออ
ใช้แบบนี้กินก็ได้นะคะในตู้เย็นก็มีข้าวเหนียวมะม่วงมูลนะข้าวหอม
ฟิน
ฟินมาสั่นเพิ่นว่าเพิ่นกินเพิ่นกินหมูทอดเพิ่นว่าฟินว่าซั่นเพิ่นซื้อมาเองนี่เพิ่นยำจุ๊บๆอยู่เพิ่นว่าฟินว่าซั่นเพิ่นว่า อืมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณหนู รับตาความฟินว่าซั่นพี่น้องบางเจ้าหญิงทั้งหัวแล้วฟินว่าซั่นแล้วว่า นั่งหัดผูกเสื้อรองเท้าเนาะมื้อเช้าเนี่ย ต้องหัดแล้วเพราะว่าโรงเรียนจะเปิดแล้วเนาะนะคะ นี่ก็นั่งอยู่ข้าง ต้นนั้นบักเขียบน้อยนาแล้วก็ ต้นขนุนบักมี่พี่น้องดกดกเพิ่นเห็นบ่ยายหอมเคยถ่ายลงคลิปไปแล้วเนาะนะคะ